เหงียนที่บิสเตียนโดนเล่นงานแล้วค่ะทุกคน ทุกคนคงจะจำได้ใช่ไหมคะเหงียนที่บิสเตียนหรือว่าที่แฟนๆวอลเลย์บอลพูดกันนั่นแหละว่าบิสตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นแบบเนี้ย คนนี้แหละเหมือนจะโดนเล่นงานแล้วมาฟังรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็คงยังสงสัยในเรื่องในประเด็นเดียวเท่านั้นสำหรับเหงียนที่บิสเตียนนั่นก็คือเรื่องเพศสภาพแฟนวอลเลย์บอลโอ้โหตั้งข้อสงสัยกันเยอะมากว่า บิสเตียนเนี่ยเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทาง องค์การของวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอะไรนะพวกเขาก็ออกประกาศมาหลายครั้งในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่มีบิสเตียนเข้าร่วมการแข่งขันนั้นด้วยว่า ตรวจแล้วนะว่าบิสเตียนเป็นเพศหญิงเพศสภาพเพศหญิงแต่ไม่ได้มีการออกประกาศโดยแนบเอกสารทางการออกมาเลยนึกออกปะเหมือนเป็นการประกาศปากเปล่าเป็นการประกาศเป็นลายลักษณ์อักษรลงมาเท่านั้นแอดจำไม่ได้ว่าต้นปีเนี่ยที่ผ่านมาทุกคนจำได้ไหมว่าบิสเตียนเนี่ย จะเข้าร่วมการแข่งขันซีเกมนะและ1วันก่อนเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ย บิสเตียนได้ออกมาพูดว่าตนได้รับการบาดเจ็บสโมสรของตนเองก็คือบอกว่าได้รับการบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมก่อนเริ่มการแข่งขันวันเดียวเท่านั้นนี่ก็เป็นเรื่องที่แฟนๆวอลเลย์บอลทั้งไทยเนี่ยและเวียดนามเองเนี่ยหรือแม้แต่คนที่ให้ความสำคัญกับวอลเลย์บอลเวียดนามก็ต่างสงสัยกันว่าเฮ้ย คือก่อนเริ่มการแข่งขัน1วันบาดเจ็บหรอหรืออะไรยังไง เพราะว่าการแข่งขันนี้มีการตรวจเพศสภาพหรือเปล่าก็ยังตั้งข้อสงสัยกันและหลังจากนั้นบิสเตียนก็หายไปเลยคือหายไปจากสารระบบของการแข่งขันในทวีปในอาเซียนไปเลยนะคะทุกคนเอาตรงก็ยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยเกิดความคิดโต้เถียงของแฟนๆเยอะมากขึ้นเรื่อยๆในการแข่งขันเลกแรกหรือว่ารอบแรกของลีกเวียดนามเมื่อต้นปีบิสเตียนก็ลงนะคะปกติเลยก็คือมาเผยตัวอีกครั้งในลีกเวียดนามของตนเองแต่ว่าตั้งแต่ต้นปีที่มีการแข่งขันทวีปเอเชียอาเซียนก็คือบิสเตียนหายไปเลยจากสารระบบนะคะพอมาในการแข่งขันเลกที่2วันนี้เนี่ยจะเป็นการแข่งขันเลกที่2แบบเป็นทางการนะคะจะเริ่มต้นขึ้นวันนี้วันที่3พฤศจิกายนถึงวันที่ประมาณ11พฤศจิกายนนี้สาวไทยก็ไปเข้าร่วมลีกเวียดนามเยอะนะวันนี้สาวไทยก็แข่งแต่ฟังเรื่องบิสเตียนก่อนทางสมาคมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยประชุมกันตั้งแต่วันก่อนการแข่งขันในเลกที่2เนี้ย ว่าเพศสภาพของนักกีฬาที่ลงทะเบียนเนี่ยเข้าร่วมการแข่งขันในลีกเนี้ย มันเป็นจริงไหม มันเป็นไปแบบที่เอกสารที่ทางนักกีฬาส่งมามากน้อยแค่ไหนเราต้องตรวจเช็คกันมากขึ้นเพราะเสียงจากแฟนๆวอลเลย์บอลมันก็มากขึ้นมาทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามเขาก็เลยไม่สามารถนิ่งนอนใจได้ไม่สามารถแบบเงียบข่าวได้นานไปกว่านี้ต้องชัดเจนและแจ่มแจ้งออกมาให้มันหมดข้อสงสัยกันไปเลยนะคะโดยณเวลานี้ยังอยู่ในขั้นตอนนะที่นำเอกสารของบิสเตียนโดยเฉพาะเนี่ยมาดูรายละเอียดให้มากยิ่งขึ้นตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการเช็คคือเช็คของบิสเตียนโดยเฉพาะเลยนะคะมีสิทธิ์ที่การแข่งขันในเลกที่2นี้บิสเตียนอาจจะไม่ได้ลงเล่นนะคะกระแสของแฟนๆวอลเลย์บอลทางเวียดนามก็ออกมาเยอะนะคะว่าโอ้ คือทีมของบิสเตียนก็สู้กันมานานมากคือแข่งกันมานานมากโดยมีบิ๊กเหงียนที่บิสเตียนเนี่ยอยู่ตลอดทำไมเพิ่งมาเช็คเอาตอนนี้ทำไมไม่เช็คตอนนั้นตอนนี้มันเป็นช่วงเลกที่2แล้วอะไรแบบเนี้ยแฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านก็เนี่ยถ้าบิสเตียนตรวจมาแล้วเป็นเพศชายจริงๆก็เปลี่ยนไปเล่นในสโมสรทีมชายแล้วกันการให้ตรวจเพศสภาพของบิสเตียนตรวจเอกสารรายละเอียดทั้งหมดของนักกีฬาชื่อเหงียนที่บิสเตียนเนี่ยมันเกิดจากที่ว่าตัวแทนบางสโมสรให้สมาคมสมาพันธ์สหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยตรวจบิสเตียนโดยเฉพาะเลยนะคะคือบางสโมสรก็ไม่ได้ระบุนะละกันว่าสโมสรไหนเขาก็คงอาจจะแบบว่า คือมันก็เป็นข่าวมาแต่ไหนแต่ไรแล้วและเหงียนที่บิสเตียนอาจจะตบแรงเกินไปหรือเปล่าสโมสรนั้นก็เลย สมาคมช่วยเช็คให้หน่อยผมขอให้เช็คให้หน่อยแล้วกันสำหรับนักกีฬาคนนี้ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปนะ ตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะคะว่าวันนี้หรือในเลกที่2เนี่ยที่จะเริ่มต้นขึ้นในวันนี้บิสเตียนจะได้ลงแข่งขันในสโมสรของตนเองให้ทีมนินบินหรือไม่รอลุ้นหน้างานเลยแล้วกันว่านินบินเนี่ยจะยังมีเหงียนที่บิสเตียนหรือไม่ ที่จริงแอดก็มองว่า ทางเวียดนามก็รู้เรื่องทราบข่าวรับเรื่องนี้มานานแต่บิสเตียนก็ยังเล่นให้กับนินบินยังลงสนามให้ได้โดยตลอดนะคะแอดก็เชื่อว่าในเลกที่2นี้ก็มีสิทธิ์ที่บิสเตียนก็ยังลงสนามได้เหมือนเดิมนะคะก็รอข้อสรุปหรือว่ารอดูหน้างานในเลกที่2เลยว่าจะ เห็นเหงียนทิบิสเตียนลงสนามหรือไม่และก็รอข้อสรุปการตรวจเพศสภาพของบิสเตียนกันต่อไปนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆในการแข่งขันลีกเวียดนามเลกที่2ในครั้งนี้นะคะในรอบนี้ถือว่าน่าจะใหญ่ที่สุดในการที่ให้ตรวจเพศสภาพของเหงียนทิบิสเตียนแบบเข้มงวดและละเอียดที่สุดที่เคยเจอมาคือเป็นข่าวแบบดังมากๆเอาตรงๆถ้าใครติดตามแอดมาแอดพูดเรื่องเหงียนทิบิสเตียนตั้งแต่แบบโอ้โห 2-3 ปีที่แล้วเลยนะถือว่าแอดก็เหนื่อยนะคะพูดถึงเรื่องบิสเตียนทางเวียดนามก็ยังไม่มีข้อสรุปออกมา สักทีนะไม่อยากให้ซ้ำรอยแบบแมงกะแนงนะคะไม่งั้นวอลเลย์บอลในเวียดนามมันจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้กันเยอะมากๆแล้วก็อาจจะแบบก็เสื่อมเสียเลยนะถือว่าเป็นเรื่องที่ น่าตกใจนะคะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะคะแต่ยังไงก็ต้องมีการไขข้อข้องใจให้แฟนๆวอลเลย์บอลแล้วกันก็ถือว่า win-win ทางเวียดนามก็ต้องรับให้ได้ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รอข้อสรุปที่ชัดเจนอีกทีแอดว่าไม่นานนี้แหละและวันนี้จบเรื่องบิสเตดีกว่าวันนี้การแข่งขันลีกเวียดนามจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการนะคะทุกคนวันนี้อย่างเป็นทางการมาดูเวลาการแข่งขันกันดีกว่าวันนี้ใบเตยณัฐิมากุบแก้วสังกัดทีมไทยบินจะแข่งกับทีมตองตินนะคะซึ่งทีมตองตินเนี่ยก็คือเป็นทีมที่มาฝึกซ้อมกับซูพรีมชลบุรีอีเทคที่เพิ่งกลับไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเองนะ มีทั้งโดนทีลัมโอนมือเซตทีมชาติมีนักกีฬาทีมชาติอยู่ในทีมนี้หลายคนพามทีเงียดอันนั่นแหละค่ะวันนี้ทีมไทยบินของใบเตยณัฐิมากุบแก้วจะเจอกับทีมตองตินนะคะมารอลุ้นกันเลยว่าตองตินกับใบเตยณัฐิมากุบแก้วใครจะชนะ ผามทีเงียดอันกับใบเตยณัฐิมากุบแก้วสาวน้อยหน้าใสทั้งคู่ใครจะชนะวันนี้ใบเตยจะแข่งเวลา 4:30 นนะคะหรือประมาณ 5 โมงนั่นแหละก็แข่งซ้อนกับลีกเกาหลีใต้ก็คือวิภาวีสีทองที่จะเจอกับ GS Caltex ซ้อนกันก็เลือกชมทาง YouTube กันเลยนะคะทางลีกเกาหลีใต้ก็จะดูผ่าน YouTube BUSIM ลีกเวียดนามก็จะมีเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นบองชูเยนคือ search ก็จะเจอเลยนะคะสำหรับลีกเวียดนามและคู่2 ทุ่มของลีกเวียดนามวันนี้ก็จะเป็นคู่ของโคเต้นะโคเต้ที่มีน้องวุ้นทิชายาบุญเลิศก็จะแข่งเวลา2 ทุ่มลีกเวียดนามวันนี้ใบเตยแข่ง 4:30 นวุ้นทิชายาและโคเต้จะแข่ง2 ทุ่มตรงนะคะแล้ววิภาวีสีทองก็จะแข่งประมาณ5 โมงเย็นโอ้โหมันใกล้กันไปหมดอยากให้ดูนะคะเลือกชมได้เลยตามใจชอบเดี๋ยวแอดขอคิดก่อนว่าจะดูลีกเกาหลีใต้หรือลีกเวียดนามดีหน้าหรือจะดู2ลีกดีทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่อง เหงียนทีบิสเตียนในการตรวจเพศสภาพครั้งนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามไม่นิ่งนอนใจถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งใหญ่มากๆที่ตัวแทนในบางสโมสรให้สมาพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามเนี่ยตรวจสอบเอกสารและตรวจเพศสภาพของบิสเตียนโดยเฉพาะรอลุ้นว่าในเลกที่2นี้บิสเตียนจะได้ลงสนามไหมนะรอลุ้นเลยหลายคนก็อยากรู้แอดก็อยากรู้เพราะทำข่าวเรื่องนี้มาหลายปีแล้วยังไม่มีข้อสรุปทางการจากฝั่งเวียดนามเลยนะคะทุกคนคิดเห็นว่าอย่างไร บิสเตียนดูหน้าแล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรืออะไรยังไงแต่ที่แน่ๆโอ้โหลูกตบนี่จุกเลยนะลูกตบของบิสเตียนเอาตรงๆก็คือแรงมากเลยนะเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้หน่อยค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe กดกระดิ่งค่ะและคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกต่างประเทศนะเวลานี้เริ่มแข่งพร้อมๆกันแล้วนะลีกเกาหลีใต้ลีกญี่ปุ่นและลีกเวียดนามรวมไปถึงลีกต่างประเทศอย่างอาเซอร์ไบจานของเปียนุแป้นน้อยด้วยค่ะอ่ะเล่าความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องบิสเตียหน่อยเป็นเพศหญิงเพศชายเนี่ย